จักรยานสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ วันนี้ท่านนายอำเภอนิพรนะคะได้ให้เกียรติมาปั่น ค่ะ โดยดึงน้ำจากบ่อค่ะ แล้วก็ส่งมาที่สายยางนี้นะคะ ก็จะเป็น
นั่นแล้วพี่ระวังเปียก
ใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะโดยใช้แรงคนค่ะ
เปียกแล้วพี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมรฟ้าคุ้มนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านลาดด้วน แล้วก็เป็นประธานของวิสาหกิจชุมชนบ้านลาดด้วนด้วย ก่อนอื่นนะคะ วันนี้ที่เราเห็นว่ามีจิตอาสาเข้ามาก็คือเป็นโครงการจิตอาสาตามรอยพ่ออย่างพอเพียงนะคะ ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านลาดด้วนหมู่ที่สี่ตำบลบางเตย
ขอฝากให้พี่น้องประชาชนที่ท่านใดที่อยากสนใจอะไรเงี้ย
ฝากติดตาม
มาร่วมโครงการของเรา ใช่แล้ว
ก็ ขอฝากโครงการดีๆของอ่า ชุมชนบ้านลาดด้วนด้วยนะครับ อ่าไอของวิสาหกิจชุมชนบ้านลาดด้วนนะครับ ก็เป็นโครงการที่ที่ดีครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจิตอาสาตามรอยพ่ออย่างพอเพียงในวันนี้ จากการกล่าวรายงานนะคะจะเห็นได้ว่าศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านลาดด้วนหมู่ที่สี่ตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้นะคะเป็นแหล่งเสริม สร้างโอกาสให้ในการเรียนรู้การถ่ายทอด ประสบการณ์นะคะการสืบทอดภูมิปัญญาและก็เอกลักษณ์ของชุมชนโดยเน้นกระบวนการเรียนรู้วิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาแบบพึ่งตนเองที่ก่อให้เกิดความเข้มแข็งของชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องนะคะกับกระทรวงมหาดไทยที่ส่งเสริมและก็สนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสาน
นะครับเราเรามีบทบาทยังไงตรงนี้บ้าง
เริ่มต้นนะคะความเป็นมาก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
ทางสายส่งแรงสูงของกปภ.ลงพื้นที่หมู่สี่แล้วก็เลยเขาให้จัดการประชุมเสวนาคือดูว่าลูกบ้านเรามีผลกระทบกับที่สายส่งลงในพื้นที่ไหมนะคะเริ่มต้นก็เลย ให้ลูกบ้านทำเสวนาแล้วก็ประชาคมกันจนตั้งแต่พฤษภาเนี่ยต่อมาเรื่อยๆจนถึงมิถุนา มันก็เลยคลอดออกมาว่าเราจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะเริ่มต้นจากศูนย์เรียนรู้ก่อนแล้วก็มีฐานแล้วก็มาทำเป็น จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาที่ผ่านมานะคะแต่ว่าศูนย์เนี่ยศูนย์เรียนรู้อ่ะกับแล้วก็วิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยในพื้นที่แต่ได้ความอนุเคราะห์ของลูกบ้านหมู่สี่คือนายสำราญผลทองให้ลูกชายนายไพบูลย์ผลทองเนี่ยมาทำการมอบพื้นที่ให้ทำห้าไร่และไฟฟ้าเขาเข้ามาดูเขาก็ เห็นว่าพื้นที่เนี่ยเหมาะสมที่จะทำเป็น ศูนย์เรียนรู้และวิสาหกิจชุมชนต่อไปเพื่อแต่ละฐานเนี่ย เราสามารถที่ว่าจะเป็นฐานเรียนรู้ให้กับตำบลอื่นอำเภออื่นจังหวัดอื่นในตำบลบางเตยหรืออำเภอสามโคกเป็นต้นแบบได้เลยเพราะเราจะมีครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสายพันธุ์การปลูกเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกกระเจี๊ยบการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะการส่งเสริมเรื่องประมงเรื่องที่ดินเรื่องน้ำพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานทดแทนอ่าเราจะมีให้ครบวงจรเลยในพื้นที่ค่ะ
ครับการไฟฟ้าเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ จากที่เรามีงาน ภารกิจด้านระบบส่งของกฟผนะครับ เราก็เข้ามาดำเนินงานด้านชุมชนสัมพันธ์มวลชนสัมพันธ์ด้วยนะครับ ในที่ก็คือการเปิดเวทีสารเสวนารับฟังความคิดเห็นความต้องการและความคาดหวังของชุมชนที่มีต่องานก่อสร้างภารกิจด้านระบบส่งของประเทศเรานะครับ ก็ชุมชนก็รวมกลุ่มกันมาเป็นกลุ่มอาชีพนะครับ ก็เริ่มด้วยการจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน นะครับ แล้วก็ในอนาคตคาดว่าจะพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชน มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนทั้งในหมู่บ้านเอง แล้วก็หมู่บ้านข้างเคียงนะครับ และในอนาคตก็อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดปทุมธานีได้ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ จากสำนักงานพลังงานจังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้ทางพลังงานจังหวัดค่ะ ก็มาประชาสัมพันธ์ในส่วนของการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนนะคะ เราสามารถอนุรักษ์พลังงานได้ง่าย ๆ โดยการปิดปรับปลดเปลี่ยนค่ะ ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ปลดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานค่ะ ปรับแอร์เพิ่ม หนึ่ง องศาประหยัดพลังงาน สิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายค่ะ เปลี่ยนอุปกรณ์ อ่า เปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ค่ะ ค่ะ ฝากทุกท่านช่วยกันอนุรักษ์พลังงาน แล้วก็ใช้พลังงานทดแทนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็นำเรียนเชิญท่านพลังงานจังหวัดมาร่วมกันที่นี่นะครับ อยากจะให้ที่นี่เป็น ศูนย์พลังงานของปทุมด้วย <laughs> แต่มีเตาอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะตู้ตากขนาดใหญ่คงต้องมีเพราะว่าเราจะต้องตากกระเจี๊ยบเหมือนกัน ก็จะเข้าร่วมโครงการกับพลังงานในอนาคตครับ
แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัวระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นขนาดเล็กก็คือเอาไว้สาธิตการใช้งานค่ะ ก็คืออันนี้ไม่ได้มีไฟฟ้าเลยค่ะ ก็คือจากสูบจากพระอาทิตย์แล้วก็สูบน้ำได้เลยสำหรับรถ
ยานสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ วันนี้ท่านนายอำเภอวิพรนะคะได้ให้เกียรติมาปั่น ค่ะ โดยใช้เราใช้ดูนะคะ ใช้แรงจากแรงคนนะคะ
ไม่หรอก
ค่ะขับเคลื่อนโดยผ่าน มอเตอร์ แล้วก็จะดึงน้ำนะคะ ดึงน้ำจากบ่อค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ส่งมาที่สายยางนี้นะคะ ก็จะเป็น
โอ้นั่นแล้วพี่ระวังเปียก
ใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะโดยใช้แรงคนค่ะ
เปียกแล้วพี่
เร็วแรง ก็ตรงนั้นก็จะแรง
ไม่ต้องต้องมีไม่มีคนทักนายเลยดูเหนื่อยหรือยัง
คะเหนื่อยหรือยังคะ
ไม่ค่ะ กำแพงแสนแดงจัมโบ้นะคะ อ่าอายุของมันในการปลูกครั้งหนึ่งก็คือสี่เดือนสี่เดือนจะได้ผลผลิตทีหนึ่ง อ่า สี่เดือนจะได้ได้ได้ผลผลิตหนึ่งก็วิธีการเก็บผลผลิตก็จะเป็นลูกใหญ่ๆอย่างที่ท่านนายอำเภอเก็บนะคะอย่างนั้นคือใช้ได้แล้วพอนั้นปุ๊บลูกเล็กๆก็จะทยอยขึ้นมา อ่าอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้คือมันจะเป็นพืชล้มลุกเนาะแล้วเดี๋ยวมันก็จะโทรมไปแล้วเราก็มีเราจะสอนวิธีการเก็บ เก็บเก็บดอกเก็บเมล็ดพันธุ์มัน เนี่ยพอเราเราเด็ดมาปุ๊บ มีประโยชน์อ่าเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูวิธีสาธิตตรงนู้นเราจะใช้ภูมิปัญญาของทางนี้เขานะคะเหล็กแล้วเขาก็ทำเป็นปากเป็นปากฉลามอะ เจาะตูดไปทางนี้ดันเม็ดออกมาเอาได้ใส่เอาเดสเอาเมล็ดเนี่ยใส่ในตะกร้าไว้เพื่อไปตากให้แห้งแห้งแล้วก็เอามานำมาเพาะใหม่โดยไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์อีกเลยและส่วนตัวตัวกลีบดอกพวกนี้ก็คือเอาไปทำแยมไปต้มน้ำไม่ตัดต่อพันธุกรรมค่ะ
ไม่ได้ตัดต่อพันธุกรรมนะ ปลูกได้
ปลูกได้อีก
ไถ
ดินที่นี่ดีบำรุงดินครั้งเดียวไม่ได้ลดก็ลดน้ำตลอดไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่มีสารเคมี
ที่ว่าที่ว่านอกฤดู
เขาก็จะขึ้นงามแบบ
ไม่
อันนี้เป็น อันนี้เป็นฐานเป็นฐานของแปลงสาธิตพืชเศรษฐกิจพอเพียง นะคะได้ความอนุเคราะห์มาจากทาง เกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ อ่าเราจะวันนี้เราจะปลูกที่ร่องของพี่ศรีนวลเนี่ยมันจะมี มะเขือพริก